สวัสดีพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่า คือเก่าล่ะจ้า ฝากช่องนี้เด้อจ้า ช่องยายพันธุ์นั่งเล่ากดติดตามกดเป็นกำลังใจเด้อจ้า นี่ก็มาอันมาอัปเดตพี่น้องอัปค่ายโตเกียวมิวสิกพะนะเพิ่นได้โพสต์ไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่า ลูกชายก้องทั้ง ลูกชายก้องทั้งสอง ของก้อง วายุเดินทาง มาวันเกิดพ่อเป่าเค้กพร้อมกันทั้งสามทั้งสามพี่น้อง มีอยู่สองแต่บัดนี้เพิ่นบอกว่าทั้งสามเด้นี่ วันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ คิดแล้วน้ำตาจะไหล แล้วรับชมผ่าน อี พี สามสิบสี่เอาพี่น้องรุ่นคนที่สามเด้อนี่รุ่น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 คนที่สามเด้อนี่ รุ่นน้องเก้าน้องคุณแล้ว นี่คนที่สามนี่เฮารุ่นเด้อนี่พี่น้อง บัดตอนแรกว่าสองบัดนี้เพิ่นเป่าเค้กสามทั้งสามพะนะ คนที่สามมีเปิดตัวคือคนที่เท่าใดเนาะ มีเมียจากคนเอากล่องเอ้ยกล่องวายุ ฟังแม่ เอฟ ซีเนาะเจ้าวันนี้ น่ารักมากค่ะ น่ารักมากค่ะ ค่ะบอส รับชม หลานรักของ ขอให้ใหญ่ไวๆ ขอบคุณ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจมากๆค่ะว่าซั่นเพิ่นว่า เอฟ ซี น่ะอยากเห็นทั้งสามลุ้นลุ้นว่าซั่นอยากเห็นทั้งสามลุ้นลุ้นว่าซั่นบอกให้ลุ้น มาลุ้นกันว่าซั่นคนที่สามมาด้วยเหรอคะว่าซั่นลุ้นลุ้นเอาเนาะจะมาบ่มาก็ลุ้นเนาะดีใจค่ะ น่ารัก น่ารักมากๆค่ะ น่ารัก น่ารักมากส่งรูปหัวใจพี่น้อง น่ารักมากเลย รอชม น่ารัก น่ารัก ดีใจมาก ดีใจมากๆค่ะ เด็กน้อยน่ารัก มากค่ะ ดูใจ ดีใจด้วยนะคะว่าซั่นดีใจดีใจว่าซั่นผู้นี้ว่า รอรอจ้าส่งรูปหัวใจ ทำแบบนี้แหละจังบ่ผิดกัน มีหยังเว้ากันก่อนรู้ทีรู้ทุกเรื่อง เดี๋ยวชุมผีฮาว่าซั่นว่าเพิ่นว่าหมู่ผีอยากเอามาเป็นประเด็นอีก อบอุ่นว่าซั่นฮู้กันไว้แต่ตอนนี้ละดีว่าซั่นเดี๋ยวอัน พวกเขียนดราม่าเขียนมาดราม่าใหม่ว่าซั่นโอ้ย บอสเพิ่นเฮ็ดถูกแท้ดีเดี๋ยวเนาะก้องบ่ได้โดนดราม่าดราม่าอีกแล้ว เปิดเผยเบิดแล้วเนาะก้อง ก้องวายุ แม่น้อย แม่น้อง แม่น้องคุณกับแม่น้องเก้า เขาเจอกันบ่อยอยู่นะ แม่นอยู่เพิ่นไล่ขายของนำกันอยู่ร้องเพลงม่วนทั้งสองคนเด้แม่น้องคุณกับแม่น้องเก้า น้องฟ้า กับอันน้องน้องเอ็มบ่น้องแม่น้องคุณน่ะ แม่น้องเก้าชื่อฟ้า หัวใจพี่น้องพี่น้อง รอจ้า รอชมนะคะ น่ารักค่ะ รอชมค่ะพะนะ โอ้ย พี่น้องมีแต่คนรอชมเนาะลุ้นๆว่าซั่นเด็กน่ารักค่ะ ลุ้นอีกคนเนี่ยว่าซั่นลุ้นอีกคนเนี่ยว่าซั่นแต่ เอฟ ซี ผู้นี้เพิ่นว่าเด้ จะมีคนที่สี่ที่ห้าที่หกมาด้วย ก็รักว่าซั่นสิมีจักคนมาก็รักคือเก่าพะนะ คนที่สี่ที่ห้าที่หกมาก็รักคือเก่าก็รักว่าซั่นใช่ใช่ค่ะว่าซั่นผู้นี้ว่าหลานหลานมารอค่ะ น่ารักมากค่ะ คนที่สามมาด้วยไหม หล่อมากทั้งสองคนค่ะ น่ารักมาก หล่อเหมือนพ่อก้องครับ ดีใจด้วยที่น้องกับพี่ จะมาเป่าเค้กวันเกิดพ่อให้พ่อก้องครับ รอรอค่ะ ดีใจค่ะ น่ารักมากค่ะ แววตา แนว โอ้ย คือพอสันแววตาแววใจ คือพอค่ะ น่ารัก ดีใจด้วยค่ะ น่ารักมากค่ะ อยากรู้แต่คนที่สามเป็นหญิงหรือเป็นชาย น้องก้องปนาเพิ่นให้รุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นให้รุ่น คนที่สาม คนที่สามเป็นผู้หญิงผู้ชายให้รุ่น ยินดีต้อนรับสองน้องสอง สองก้อง จูงเบียร์ ค่ะ น่ารักมากค่ะ หน้าตา น่ารักแท้ลูกพ่อก้อง ดีใจที่สุด ชื่นชม ขอชื่นชมภรรยาของคุณก้อง ทั้งอดีตและปัจจุบัน ทุกคนล้วนมี วิตุ มิ ภาวะ ของความเป็นแม่ พวกคุณทำในสิ่งที่ลูก ทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อลูกเลิศมาก อืม แมนแมนเนาะเขาเขาว่าได้ทะเลาะกันเขามามาแบบนี้ก็ ต่างคนต่างเป็นแม่เนาะพอกะถึงที่เลิกกันแล้วก็คือ ทำเพื่อลูกเนาะ พี่น้องหน้าเหมือนกันค่ะเป๊ะ รักมากค่ะ รักและสนับสนุนทุกคนที่เป็นครอบครัวโตเกียวมิวสิคค่ะ น้องก้อง ลูกตก ลูกดกจัง กี่คน กี่จังหวัด มีเมียเหรอ แต่หล่อเหมือนคุณ เหมือนคุณพ่อเลย มีเมียมีลูกหล่อคือคุณพ่อเลยน่ารักทุกคน รอลุ้นคนที่สามจ้าว่าซั่น เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีตัวเนาะพี่น้อง อดีตแก้ไขไม่ได้ มุ่งมั่นทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อมหลอมใจ หลอมดวงใจเป็นหนึ่ง เดียวเป็น กลมเกลียวเพื่อลูกหลาน ประสานจับมือ กันไว้ให้มั่นคงแล้วเดินก้าว เดินไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าไปโอ้ยพี่น้อง หล่อเหมือนพ่อ หล่อ เหมือนพ่อหล่อเหมือนป้าป้าผู้นี้ว่า ดีใจดีใจรอชม รอชมดีใจมาก ผู้ใดก็รอลุ้นคนที่สามพี่น้องบัดนี้เฮามารอลุ้นเนาะคนที่สาม มื้อนี้ก็ สิบสามเลยเนาะอีกสองมือสามมือพี่น้องเฮามาลุ้นกันเนาะมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก็เนาะจ้าเดี๋ยวรอมาลุ้นกัน คนที่สามจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย